วันนี้เราจะผ่าทุเรียนนะคะ ดูวิธีการผ่าทุเรียน
โอ้ย
ย่านบ่ได้กิน
วิธี
เออเนาะ เรียงมาเดียว
ว่าจะลงทุนตอนนี้ว่าจะลงทุนขายทุเรียนนะคะ มีออเดอร์สั่งได้นะคะ สั่งทั่วอาณาจักรค่ะ วิธีการผ่าทุเรียน
อ๋อแต่หากเลยเถอะ มันมีปลาทุเรียน
โอ้ย มาบ้านบ่มีมีด มีดบ่มี เอาขวานไหม เอ้ยพี่ เอาขวานดีไหม อันนี้ถ้าจะไม่ทันใจ
ไม่ได้กินหรอกเด้อ
โอ้ย
อีไผ่ก็ไปอยู่พุ่นละติ
โอ้วิธีผ่า ได้กินบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ทุเรียน อันนี้ทุเรียนสุกแล้วนะคะ เวลาปอกออกมาแล้ว ปอกออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ภูมันสิงามบ่น้อ
โอ้
คนถ่ากินกะถ่าอยู่พุ่นน่ะ ใจจดใจจ่อ พาให้กินแหน่ พาให้กินแหน่ทุเรียนว่าซั่น อุปกรณ์หยังก็บ่มี
ไอ้ก็บอกเบอร์มา
อันนี้ปอกโดยมืออาชีพนะคะ
แนวอีพึ่งแนว
โดยอาชีพหาปลานะครับ
ศูนย์หยังก่อน
โอ้
084
เป็นอาชีพที่ถนัดมากเลยนะคะ ปอกทุเรียนเนี่ย
829บ่
ได้กินแน่ๆค่ะวันนี้
729
โอ้ย วิธีปอกทุเรียน
1276
เงือบ บึดจำบึด เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัด งัด
ติดอยู่
งัด งัด วิธีปอกทุเรียน สิได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อน้อน้อ
เออพ่อน
หือ
อันตกลง
พ่อนั่งอยู่นี่
มื้อแรงมีผู้ใดออกไปบ้านเจ๊พันอยู่บ่
คือแด่เอ็นเอ็นแท้น้อ บานงัดออกมา
เอาไป มันไปกินท่านมาแล้วติ เพิ่นไปบ่ทันกลับมาอยู่ติ โอ้ยเพิ่นสิ อยู่บ้านนี่มาฮอดบ้านพ่อยี่เป้ยบางไหนหัน สงสัยเพิ่นจะรอฟังเทศน์อยู่ละมั้งเนาะเพิ่นจังสิมาเนาะ
โอ้ออกมาแล้วพูหนึ่งนะคะ
ดี
ได้กินแน่นอนค่ะวันนี้วิธีปอกทุเรียน
แต่ว่าบ่ทันได้มาฮอด
เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวมันจะบ่เละบ่เนาะบัดนี้
บ่ทันไปมาฮอดติ
เอาอย่าพูดหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่จักหน่อยนี่ล่ะ
มากินทุเรียนนำกัน
เอา
ฮะ
จักหน่อยจะไปอยู่
มาหอดบังไดๆหั่น
นึกว่ามีไงเราอยู่บ้าน ถ้าเราจะไปนำว่าจะโทรมาบอกว่าให้เรา
บ่ทันได้แวะ งานศพบ่เอาของมาเก็บก่อนก็เลยว่า
ไปแล้วเนาะ
ถ้าไอ้ดอนจะไปนำบ่ เจ้าไปนำพวกข่อยบ่
เออเออเออ
เออ เพิ่นว่าสวด6 โมง
เออเออ
ไป5 โมง
เอาแค่นี้ล่ะเนาะ
จ้าเจ้าก็ไปอาบน้ำไว้เลยเออ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> วิธีผ่าทุเรียนนะคะ
อยู่ตั้งแต่4 โมง 7 นาที
พ่อใหญ่เป้ยได้กินทุเรียนแล้วมื้อนี้ วิธีผ่าทุเรียน ทุเรียนเปลือกหนาไปบ่คือผ่ายากแท้
เปลือกมันบ่หนาดอกคนพาบ่เป็น เว้าอะไรก่อน มา
5,000ได้บ่
โชว์เลย
ฮะ
5,000ได้บ่
ได้อยู่
เพราะว่าอะไรอยู่เพราะว่า
เขาเจ้ากินอีหยังวะ
เขาเลยของ
ปึ๊บ
เนี่ย
ฮะ
กินอีหยัง
เขาอยู่ของ
บ่ทันเข้า
เนี่ยคืออะไรอยู่
ตรวจสอบวิธีการรับเงินอยู่ให้ยากจังหยังนี่
คือไปตรวจสอบคืออะไรเดี๋ยวคือคนอยู่
<laughs> ได้อยู่เพิ่นให้อยู่ เออ
เอาไปเย็บไปก่อนเดี๋ยวเราซิมมึงก่อน
ไป ให้เราซิมมึงก่อน ฝีมือผ่าทุเรียน ฝีมือผ่าทุเรียนนะคะ อันนี้คนกรุงเทพผ่าทุเรียนให้อันนี้พ่อนะคะ
คือว่าบ่สุก
พ่ออยากกินทุเรียน แซ่บบ่
เอาผมซื้อยังหยิบยัง
แซ่บบ่ บอกแน่ว่าอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ ผู้บักง่ายหนึ่งนี่โลละ150ลูกสาวหลาเพิ่นซื้อมาให้กิน หวานอยู่บ่
หวานอยู่
หวานอยู่
มันสุกเลย
บ่ทันสุก อย่ากินหลายเด้อฮ้อนในเด้
ไม่เยอะนะ
บ่มันสิฮ้อนใน
ฮ้อนมัน
<laughs> อ้าว กินไป เว้าแหน่อยู่บ้านเฮามาตั้งแต่มีโควิดนี่เป็นจั่งใดแหน่
เขากักตัว14มื้อ
กักตัว14มื้อ กักตัวบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ให้อยู่บ้านเจ้าของบ่ให้ออกจากเรือนเลย
บ่ให้ออกจากเรือนเลย มีคนมาเล่นมาหาอยู่บ่
บ่
บ่มีไผมาเลย เป็นหยังคือบ่มี
พยานโควิด
ย้านโควิด ยิงรักษาเขาแล้ว
เออ
ไปมาบ้านหมู่เขาเจ้าบ่กล้าไปหาเลย
บ่กล้าไปหาเลย <coughs> เป็นไง
เลยมา
ฮะ
ไอ้กักตัวอยู่ตรงไอ้นั่นอยู่ตรงหมึงแกะหมึงงาน
บ่
มาเอาอีกคู่นี่เร็วๆมาเอาอีก
เอาใส่จานนั้นเลย
คู่ของแม่เลย
โง่หรอมึงเหรอ
เออพอดีเลยเนาะ
แล้วมันอะไรมันใส่ถุง
แซ่บแซ่บ
เออ
แค่ดูเห็นไหม
เฮียนหกคักพี่น้อง
ใหญ่ครับเนี่ย
อู้ยหน่วยละเท่าไหร่นี่หน่วยนี่ทุเรียนดิบตัวเนี่ย
บ่สุกแล้ว
พี่เปยว่าดิบ
บ่
แข็งโป๊กเลยเบิ่งเนี่ยงัดก็บ่ออก
เออมันก็แข็ง
พอดีแม่เบ้ย
แต่ว่าพอ
พอดีกิน มันแข็งค่ะยังบอกอยู่มันแข็งได้หมดเลย
งัดก็บ่ออกบัดนี้พี่น้องเอ้ยทุเรียน
ไหนซิมเบิ่งดู
อ่ะ
ชิมดู
เอออร่อยอยู่กรอบได้ได้ แต่ไม่หวาน
เราบ่มักจังซี่มั้ง
แต่ไม่หวานใช่ไหม
เรื่องที่มาจากโคราช
โคราชเหรอ
อืม
แซ่บอ่ะดูวิธีการผ่าทุเรียนจะเหมือนกันไหม
เอาไปเปิดกินแล้วเหรอ
มื้อนี้ มาบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้
วางมือ
บ้านฮกคักเอาวิธีการผ่าทุเรียนมันไม่แตกต่างกันเลยเหรอเนี่ยคุณน่ะ <laughs> วิธีการผ่าทุเรียนพี่น้อง
ผ่าแล้วมัน
กับเมียดบ้างเมียดนะได้
โอ้ยเมียเงยแบบไปเขาหลอกเลย
โอ้ยใส่ละผู้มัน
ว่าอยู่
โอ้ย
มีเด็กคู่
บันนั้น
งัดบัดนี้
ขายทุเรียน
อันนี้ฝึกไว้นะคะเพิ่นจะไปรับทุเรียนมาขายนะว่าลองซื้อทุเรียนมาปอกเบิ่งว่าสิไปรับทุเรียนมาขายสิคือบ่นอว่าซั่น
ผ่าเครื่องมานี่
อ่ะน้องแพรว
หนูไม่กินทุเรียน
อ่ะวิธีการผ่าทุเรียนเป็นตาเป็นพ่อค้าได้บ่
พูดลูกผมพอดี
ฮะ เป็นตาเป็นพ่อค้าได้บ่นอฝีมือ
พอถึงกำจาเนาะ
แข็งเอาไปไป
แล้วให้เรากินผู้เดียวพอ
จง
จะฮ้อนในวิธีการผ่า
บ่ได้แล้ว
ฮะ
มีสีบริกิน
ต้องผ่าทางภูมันไม่ใช่เหรอ เออฝึกไว้ เดี๋ยวจะพาไปขายทุเรียน
ค่อยๆแหกฟังนะ
โอ้ยเละเบิดอ่ะพี่น้องเอ้ย
ไว้
เฮ้ย อันนี้มืออาชีพหาปลา
เออ
นี่คนนี้มืออาชีพหาปลา
ถนัดเล่นแต่ไฮโลกับมวย
ทางนี้ยังเกาะ
ถนัดเล่นแต่ไฮโลกับมวย
อ๋อ
ทุเรียนบ่ถนัด
ทางนี้ อันนี้ถ้าจะเหมือนอยู่ อันนี้คนเนี้ย
เราว่านี่ เราก็ปฏิเสธเปิดขวดได้สบาย
ปลาทุเรียน โอ้
ฮ้อนเหรอ
ฮ้อนเนาะ
มันตากแดด ทุเรียนตากแดด
ปกตินี่คันบ่ฮ้อน มันบ่สุกเลยเนี่ย มันฮ้อน
ไอ้เป้ยบอกว่าพอดีกินได้ไหมไอ้เป้ย
สวยงามทีเดียว สวยงามทีเดียวค่ะ
อันนี้พ่อใหญ่เป้ยกินได้อยู่นี่
อันนั้นเราก็กินได้ อันนั้น
บ่ อันนี้
อย่าให้เรากินหวานหลาย มันนี่
ฮ้อนใน
มันจะฮ้อนใน มันจะฮ้อนใน
มันจะมันจะฮ้อนโคก
ให้น้องแพรว
น้องแพรวไม่กินทุเรียน ทุเรียนพูใหญ่มากค่ะ
นี่เอาเครื่องปั่นนะมา
ซื้อมาจากโคราชนะคะ
เออ อันนี้แซ่บเลย ใส่น้ำแข็ง
ปั่นเลย
มันแล้วของเราบ่ใช่
แต่ก่อนมันก็ปั่นบักม่วง
ว่า
มันเจ็บท้อง
ทุเรียนอันนั่น ทุเรียนไอติม ทุเรียน
ปั่นน้ำมันจะได้ตุ่มเลย
นี่มีเด้อ นี่ที่บอกมีเด้อ
นี่บ่
มี มี
นี่ ตัวนี้มี
ฉันเอาไว้บ่ปอกให้เรา เราจะวันบักเพชรปอกบักเพชรบ่ปอกให้เรา
เพชรมันหิวแล้ว เพชรมันหิวหนีเจ้าเลยแล้วเพชรนั่น ไปดิ กินได้เพชรด้วย
เอาไปเล่าอีกไหม
เอาอีกอยู่บ่พอ พอแล้ว
นี่นะ นิ่มๆ อยู่นะ
ฮ้อนไหม
ร้อนหม้อ
ทุเรียนพูใหญ่มาก
ย่างอ้อมอยู่ 10 รอบยังหากระจกบ่พ้อ